จะปีใหม่แล้วนะคะ ก็เลยจัดรถครอบครัวมาให้กันอีกแล้วนะคะ กับรถครอบครัว hyundai h หนึ่ง นะคะ คันนี้เป็น Deluxe ตัวท็อปปี สองพันสิบหก นะคะ มาพร้อมกับ สิบเอ็ด ที่นั่ง เริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ คันนี้ด้านหน้าของเขาจะมาเป็นกระจังหน้าแนวตั้งนะคะ มาพร้อมกับกล้องหน้าให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไฟหน้านะคะจะได้เป็นไฟหน้าฮาโลเจน ส่วนล้อแม็กนะคะ จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานเลยคันนี้ แล้วคันนี้เหมือนที่แจ้งไปนะคะ รถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งที่มาพร้อมกับประตูสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งเลยคันนี้ ภายในนะคะสามารถหมุนเบาะนะคะ หันหน้าชนกันได้แบบนี้ enjoy ตลอดการเดินทางกันได้เลยนะคะ แอร์ตรงจุดนะคะคันนี้แล้วมีนี่เลยค่ะ มีจอกลางมาให้พร้อมเลยนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้รีบเลยเดี๋ยวแอบดูออปชันนิดนึง ด้านหน้าของเขานะคะออปชันมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen เกียร์ออโต้ค่ะ จะขึ้นเขาลงห้วยก็ตอบโจทย์การเดินทางมาพร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อเลยนะคะกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันมีมาให้ครบเลยคันนี้ จัดไปในราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครสนใจก็จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือคอมเมนต์ได้เลยค่ะ